สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆปังๆนะเพื่อนๆเล่นน้ำก็ขอให้เล่นน้ำสนุกสนานกันนะคะเนาะแม่กาวก็ มาชวนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ออกไปเล่นน้ำก็มาจำออกกำลังกายกับแม่กาวนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะคะพอเบิร์นไขมันขยับไขมันกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะวันนี้ นักเรียนเขาหยุดโรงเรียนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ ลูกๆแม่กาวดูโทรศัพท์อยู่ ข้างๆแม่กาวแล้วจ้ะส่วนดัมเบลแม่กาวก็รับไปแล้วนะคะดัมเบลส่วนตัวแม่กาวนะคะเนาะ มาค่ะใครพอมีเวลาก็มาค่ะมาทำไปด้วยกันนะคะ วอร์มร่างกายกันเลยจ้า นี่พอค่ะ แม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ ใครพอมีเวลาก็ มาทำไปด้วยกันจ้ะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็มาค่ะ มาเบิร์นไขมันกันค่ะ อ๋อค่ะ วันนี้พี่ๆเขาหยุดโรงเรียนกันจ้ะ มาจ้ะไปจ้ะ ขยับไขมันกันจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเนาะ แป๊บนึงจ้ะ มาจ้ะต่อกันจ้ะ เบิร์นไขมันกันจ้ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ25 ครั้งจ้ะ ลูกก็กวนนะคะเนาะ เอาพอดีไปเอานมให้ น้องลียาจ้ะ อยู่กับพี่ๆเขาจ้ะพี่ๆเขา ดูโทรศัพท์กันจ้ะ ไปจ้ะย่อไปข้าง เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยจ้ะควบคู่กันไปนะคะนะ วันนี้น้องลิลลี่รับแล้วจ้ะ ต่อเนื่องเลยจ้ะ ท่าไม่ยากแต่ไม่หอบอยู่จ้ะ เปลี่ยนข้างจ้ะ เปลี่ยนค่ะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะ ก็จะรู้สึกขี้เกียจนิดนึงค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์แม่กาวไม่ได้ออกเลยนะคะ เปลี่ยนจ้ะ คาร์ดิโอเบาๆนะคะเนาะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะเนาะ แต่ทำต่อเนื่องก็มีหอบจ้ะ แม่กาวก็หอบเหมือนกันจ้ะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ แม่กาวก็จะทำวนไปเหมือนกันจ้ะ ลูกหลับนะคะ พอมีเวลาจ้ะ